รวมรถมือสอง jk ขอนำเสนอรถบ้านสวยๆนะคะ มาแบบสไตล์ของเดิมๆด้วยค่ะทุกท่าน น๊อตไม่ขยับ มีปุ่มสตาร์ท มีกุญแจรีโมทนะคะ รถคันเล็กๆ น่ารักประหยัดทั้งน้ำมันและราคาเลยค่ะ ทำความเร็วกันได้สบายนะคะ วิ่งร้อยกว่าก็ไปนิ่งๆเลยค่ะ คันนี้มาพร้อมแบตเตอรี่ใหม่ด้วยนะคะ เอาไปใช้กันได้ยาวๆ ส่วนด้านหลังก็ยังมีล้ออะไหล่ให้ค่ะทุกท่าน รถ Suzuki Swift เกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ปี สองพันสิบสอง เครื่องดีแน่นๆ ไม่ไอ ไม่ดัน ไม่เคยติดแก๊ส สีสวย สีเดิม หน้าเดิม หลังเดิม ช่วงล่างแน่นๆ แอร์เย็น เล่มชุดโอนมีครบเลยนะคะ ราคาเงินสดคัน หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท รถสวยสภาพพร้อมขับ พร้อมให้ท่านได้จับจองไปใช้วิ่งกันแล้วนะคะ สนใจนัดดูรถติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิป โทรนัดล่วงหน้าด้วยค่ะ เพื่อความสบายใจนะคะ สวัสดีค่ะ